สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องหลักๆที่ผมจะมารีวิวรีวิวเหรียญต่างๆนะครับ ที่ผมได้มาพร้อมจำหน่าย ก็ถ้าสนใจก็ รับชมได้นะครับ รายการเหรียญที่ผมมารีวิวมานำเสนอนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจจะสั่งซื้อนะครับ ติดต่อทางช่องทางเดียวนะครับ ก็คือ ไลน์ ไลน์ ไอ ดี สลาลมแปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทาง ไลน์ นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ สลาลมแปดแปดแปด ผมจะขึ้นไว้ให้จนจบคลิปนะครับ ส่วนท่านอื่นๆนะครับที่ไม่ได้เข้ามาซื้อนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้ามารับชมรายการต่างๆนะครับ พร้อมมาเช็คราคาเหรียญได้นะครับ ราคาเหรียญที่ผมขายนะครับ ราคาเป็นส่วนสำคัญในการสะสมนะครับ ก็มาเปรียบเทียบราคาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเหรียญอะไรมาบ้างไปรับชมกันเลยนะครับ ครับ <coughs> คลิปนี้นะครับก็มีเหรียญมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับ มามาให้มารีวิวให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับอ้อเดี๋ยวรายการแรกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ผมมีแผง <coughs> เป็นแผงเหรียญสิบ บาทวาระนะครับ ตามตามคลิปตามรูปนี้เลยนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นแผงสีแดงนะครับ <coughs> อ่าเป็นแผงที่สำหรับเอาไว้ใส่เหรียญสิบ บาท หกสิบเอ็ด วาระนะครับ อันนี้ก็คือใส่ได้ หกสิบเอ็ด เหรียญเลยนะครับ ตามวาระมี ชื่อวาระบอกไว้ตรงช่องเหรียญเลยนะครับ ก็เอาไปเก็บสะสมเหรียญได้นะครับ ใครจะทำแผงทำแผงเสร็จแล้วก็ใส่กรอบใส่ก็ได้นะครับ อันนี้คือผมซื้อมานานแล้วนะครับ ผมไม่มีเวลาทำแผงนะครับ ช่วงนี้ก็ มีทั้งหมด สี่ แผงนะครับ เป็นแผงเปล่านะครับ เป็นแผงเปล่า สีแดง นะครับ เป็นแผงเปล่าสีแดงใส่เหรียญสิบ บาทวาระ หกสิบเอ็ด แบบ หกสิบเอ็ด วาระนะครับ ผมมีอยู่ สี่ แผงนะครับ ก็ขายในราคาแผงแผงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นแผงเปล่านะครับ เป็นแผงกระดาษหนานะครับ ก็ก็ตามตามนี้เลยนะครับ บรรจุเหรียญ หกสิบเอ็ด วาระนะครับ เป็นแผงเปล่านะครับ <coughs> เอาไปใส่แผงเอาไปใส่เหรียญกันนะครับ ก็ แผงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ มีอยู่ สี่ แผงเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือรายการแรกที่มาแนะนำนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ตามช่องทางที่ผมแจ้งไว้นะครับ ไลน์ ไอ ดี สลาลมแปดแปดแปด นะครับ แล้วก็มีเหรียญ เนื้อเงิน เหลืออยู่ สาม เหรียญนะครับ ผมได้มา หก เหรียญ ผมขายไป สาม เหรียญละ อันนี้ <coughs> เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ตามวาระนี้เลยนะครับ ถวายพระเพลิง สมเด็จย่านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญละ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ มี สาม เหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับ มี สาม เหรียญนะครับ <coughs> แล้วก็ เอานี้ละกัน ผมมีเหรียญเนื้อเกินนะครับ แต่ว่าคัดพิเศษนะครับ เป็นผ่านใช้น้อยนะครับ สภาพสวยนะครับ อันนี้จะราคาสูงหน่อยนะครับ แพงกว่าปกตินะครับ ปกติผมขายอยู่ เหรียญละสามสิบบาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนนะครับ อันนี้เป็นเรือ <coughs> เรือลำใหญ่นะครับ สองลำนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หนึ่งเหรียญ <coughs> ไม่ต้องเอาออกก็ได้มั้งครับ อ่า นี่เห็นชัดอยู่นะครับ เป็นเหรียญ ผ่านใช้น้อยนะครับ ไม่ ไม่ใช่สภาพทั่วไปที่ผมเคยขายนะครับ นี่นะครับ <coughs> สามเหรียญนะครับ สามเหรียญ สามเหรียญผ่านใช้น้อย สภาพสวยเลยนะครับ <coughs> สามเหรียญ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็แถมเหรียญนี้ไปเหรียญหนึ่ง อันนี้เป็นสภาพผ่านใช้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ คลิปนี้ นี่ครับ รวมเป็นสี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญสองร้อยห้าสิบนะครับ ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ สภาพนี้ผมไม่ค่อยได้ขายนะครับ ผมจะเก็บอย่างเดียวแต่ว่า <coughs> เอามาแบ่งปันให้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเก็บของสวยนะครับ ก็รวมเป็นสี่เหรียญนะครับ สวยสาม แล้วก็เกินหน้าหนึ่งนะครับ เป็นสี่เหรียญ อ่า สองร้อยห้าสิบ ค่าส่งห้าสิบนะครับ ผมมีเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ อ่า <coughs> อันนี้กึ่งโชว์กึ่งขายนะครับ มีหลายท่านไม่ทันกันหลายหลายท่านนะครับ อ่า อันนี้คือผมซื้อมา เหรียญนี้ซื้อมาแพงหน่อยนะครับ เหรียญนี้ซื้อมาพันหนึ่งนะครับ เหรียญในคลิปเลยผมเคยทำคลิปนะครับ เหรียญนี้ซื้อมาพันหนึ่งนะครับ เป็นเกินด้านหน้า ไม่ใช่เกินเป็นแบบปั๊มเคลื่อน <coughs> ขอบนอกที่ล้นมาด้านในค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าด้านหลังด้วยนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> กล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับวันนี้ เห็นไหมครับ <coughs> ด้านหลังด้วยนะครับ ไส้ในนะครับ ไส้ในก็ล้นมาที่ขอบเยอะนะครับ อันนี้ขายตามสภาพขายตามลักษณะการเคลื่อนนะครับ ปีสองห้าห้าศูนย์ ปกติ <coughs> จะเจอในปีสามสองซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ผมซื้อมาพันหนึ่งนะครับ ก็กึ่งโชว์กึ่งขายนะครับ <coughs> เหรียญนี้ขายพันสองนะครับ คอไม่ดีครับ คอไม่ดี คลิปนี้คอไม่ดีกับแอมบ่อยนะครับ <coughs> นี่นะครับ <coughs> เหรียญนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าส่งห้าสิบนะครับ นี่นะครับ มีไม่กี่รายการครับ เดี๋ยวเหลืออีกสองรายการ อันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับ ส่งมาขาย เหรียญห้าปีสี่หก นะครับ เหรียญห้าปีสี่หก หนึ่งเหรียญ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลัง นะครับบวกกับ <coughs> เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสี่ หนึ่งเหรียญนี่สามสี่นะครับไม่ใช่สามห้ามันตัดหางนะครับ ไม่ชัดนะครับอ่า สามสี่ ด้านหน้านะครับ สี่หกกับสามสี่นะครับเป็นตัวติดทั้งสองรายการนะครับ อ่าสองเหรียญห้าร้อยแปดสิบค่าส่งห้าสิบนะครับสองเหรียญห้าร้อยแปดสิบค่าส่งห้าสิบนะครับแล้วก็มีอีกรายการหนึ่งรายการสุดท้ายนะครับ <coughs> อันนี้เหมานะครับสามเหรียญ สามเหรียญนะครับ ชุดนี้สามเหรียญสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญแรกก่อนเหรียญแรกเป็นเหรียญนี้นะครับ <coughs> เป็นเหรียญสามพระองค์นะครับ สมเด็จย่า รัชกาลที่แปดแล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ เฉลิมพระเกียรติปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ แล้วก็ <coughs> เป็นเหรียญสิบบาท วาระ โรงพยาบาลกลางนะครับ <coughs> ครบหนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลกลางนะครับสองเหรียญละ สองเหรียญนะครับแล้วก็ให้เหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับหนึ่งบาทครุฑนะครับเอ้ยสิบบาทครุฑนะครับอันนี้ตลับมันแตกมาแบบนี้นะครับ ตลับมันแตกมาแบบนี้นะครับนี่นะครับ สามเหรียญ สามร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบมีชุดเดียวนะครับอันนี้มาแบ่งปันกันสำหรับท่านที่รับชมจนจบนะครับก็ได้ท่านเดียวนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ไลน์ดีสลาลมแปดแปดแปดนะครับ นี่นะครับ สามเหรียญ สามร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับหมดแล้วนะครับมีมาทักทายกันวันหยุดนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่เก้า ตุลาคมนะครับก็ฝนตกเกือบทั่วประเทศนะครับที่สุราษฎร์ก็ฝนตกนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับช่องผู้ชายขายเหรียญคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ